สวัสดีครับอยู่ช่องรามินเสิร์ตนะครับ วันนี้อยู่กับบรรยากาศโรงเรียนสมพภาของพวกเราครับ
กลับบ้านๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะพาพาไปดูเพื่อนนะครับ
ครับผมมาขอก่อนนี่ครับอยู่กับเพื่อนซีครับเนี่ย
นี่นี่ซีซีมาครับนี่เอเดมา
เดี๋ยวจะมา
ไปดูเพื่อนคนอื่นนะไปสัมภาษณ์เพื่อนคนอื่นนะครับ
มาเพื่อนทีมครับ เพื่อนทีม
Yeah boy yeah you can see me yeah
ตามมาตามมาครับ
ว่าเล่นไหมอ่ะ
ตามมา
จะอ้อมทำไมวะ
แล้วมันอะไรอะครับ
จะกล้องให้บอกเลย
นะครับพาชมบรรยากาศครับ นี่ครับ นี่ มีพระมีศาลนะครับ เอาไว้
มีรถด้วยครับแล้วรถเปล่าอ่ะ
ใช่ครับจะอยู่กับเพื่อนเฟิร์สครับ เพื่อนเฟิร์ส
มันมีกรอบโดน
เพื่อนเฟิร์สครับ เพื่อนเฟิร์ส
โทรศัพท์พี่หมดตั้งนาน
เอสเซอร์ รอทำอาหารบ้านโจกที่ไหนไม่รู้ครับ
เหี้ย ครับ ครับนี่เฟิร์สพาทัวร์หน่อย รับสารต่อยเปล่าหน่อย
ได้ครับ
โอ้ยค่อยๆพูดดิ
ร้อย ไม่
เฮ้ย อันนี้ใครเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นส่วนหลังของเลยนะครับ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ก็เป็นเพื่อนเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับชื่อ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 อะไรครับ เป็นประธานบริษัท
พูดดัง
กูเป็นประธานบริษัท ใช่ครับ
ให้ให้เขาสัมภาษณ์
นี่เขาเดี๋ยวตักตักตักให้ดูหน่อยครับ
ผมค่อยๆพูดดิ
ตักให้ดูหน่อย
นี้อยู่อ่ะวันนี้อยู่ที่ไหนครับโบโบ
วันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนสุวรรณประภาพิทยาคมนะครับ อยู่เป็นราชันบางพรม
เราชันมาผม
yes sir
รู้สึกว่ามันต้องมีครับภาษาภาษามุ่งแดด
เอ้ยมีมีดอกแล้ว
นี่ไงนนท์บนหัวนี่นี่นี่อุ้ย
วิ่งแล้วมั้ง
อุ้ยเพียบเลย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย เนี่ยเราสายม่วงแล้ว
อุ้ยไอ้ลูกโคตรใหญ่
เอ้ยเมื่อกี้ก็คือเพื่อนผมนะเพื่อนผมมาสายนะเพื่อนผม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ผมอยากกินมะม่วงมากเลยครับ
ทำไง
เยอะมากเอ้ยอนนท์เราลองเดินไปทางนู้นไหมเพื่อน
เราไปสำรวจไปสำรวจ
เราไปดูข้างในกันดีกว่าไปทางนี้ตามมาครับตามมา
ปื๊ดเหี้ยตัดเหี้ย
ไปยิ้มไปยิ้มเสียงแตกอะ
นี่นะครับ เออนี่นี่ก็เป็นลำโพงนะครับ นี่นี่เป็นลำโพงอันนี้เป็นผอสุวพันธ์ผลวงศ์
เฮ้ยอานนท์ มะม่วง
เว้ยมะม่วงตกน้ำไม่เฮียหอยแดกเฮ้ยอะไรขัดขา อันนี้ก็เหมือนเป็นบ้านพักครูนะครับ อันนี้เฮ้ยเฮียแล้วไงอะเพื่อนมีไม้ใส่เหรอโอ้โหจักรยานนะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์
นี่คือบรรยากาศนะ
feel บรรยากาศโรงเรียนก็ชิลๆนะครับ มีแต่ ธรรมชาติ แต่กูอยากกินมะม่วงจริงอะนนท์
แล้วมาดู feel ดู feel feel ดีจัดเลยครับ
ใช่ครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับนี่ เขียวขจีจริง พวกสูบเนื้อเต็มไปหมด
ป่าป่า
อุ้ยแต่อยากกินอยากใส่มะม่วงว่ะ
ดูดิมองดิเฮียตรงไหนนี่นี่เดี๋ยวบนหัวเรามีเนี่ย
โอ้โหเชี่ยนนท์เต็มเลย
อุ้ย
เหี้ยเต็มเลยนะครับ
โอเค เฮ้ยรอไอ้เหี้ยกูจะ
แล้วนี่ไงไม้สอย ไม้ไม้สอย เอ้ย อุ้ย
เจอไม้สอยแล้ว
ดึงเลย
เฮ้ยมันก็ช่วยด้วยดิเฮีย นี่ลูกกำลังสวยเลย
มาแล้วเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมผมจะมาสอยมะม่วงกันนะครับ วันนี้ขอโรงเรียนครับขอโรงเรียนครับขอโรงเรียน
แล้วมึงสูงกว่ามันมึงไม่สอยวะไอ้เหี้ย
ถึงเหรอ
ไอพีจับโต๊ะเก้าอี้ให้เฟิร์ส
วันนี้มาสอยมะม่วงครับ สวัสดีครับ วันนี้มาสอยมะม่วงครับวันนี้คือทีมงานของเรา ผมว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีครูอยู่ครับตอนเนี้ย แต่เขาอาจจะนอนอยู่ก็เป็นได้ ขึ้นเลยเพื่อนขึ้นเลยขึ้นเลย ผมจะมาสอยมะม่วงกันนะครับ วันนี้ วันนี้มาสอยมะม่วงครับ ความที่แบบว่าอยากกินมะม่วงกันนะครับ ก็ต้องก็ต้องสอยนะครับ อยากกินอะไรเราก็ต้องหาด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ขอจากคนอื่นนะครับ ตีเฟิร์สตีตีเลยตี ตีตีตี
เหี้ย
นี่ครับมีทาซานครับลูกทาซาน ลูกทาซานมาปีนให้ครับวันนี้ ลูกทาซาน
งั้นภาคไหนมีคนนั่งอยู่ตรงริมน้ำ
ครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นครับมีเป็นพวกของว่าคนขาเป๋นะครับ คนพิการเขาจะมา เขาจะมานั่งแถวนี้นะครับ เพราะว่า ตีโชคตีตีเลยตีเลย ตี กระชักเลยเหรอเออสวย รับเร็วเฟิร์ส
เฮ้ยเฟิร์ส
ช้อนนี่ช้อน ไม่จมไม่จม เร็วเร็วเร็ว
เรียกว่า
เออแม่หยิบเลยหยิบได้หยิบหยิบได้ ดูครับดูครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
เอ้ยได้แล้วด้วยกันเพื่อน
สวยครับสวยดูครับดูครับอย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดัง โอ้โหเป็นไงลูกสวยมากครับเป็นไงครับ
มะม่วงมัน
เออมันด้วย
เฮ้ยไปทำพริกเกลือดีกว่า
เออใช่ครับบอกเลยงานนี้มีทีเด็ด
ทีเด็ดแน่นอน
เฮ้ยไปขอพี่เพื่อนร้าน
ทีเด็ด ว่าเราจะโดดมา ว่าเนี่ยแล้วมีตอนนี้มีกล้องวงจรปิดกลางส่องเราอยู่ เฮ้ยดูกล้องวงจรปิดดิเฮ้ยเฮ้ยเฟิร์ส ดูครับว่าวันนี้เราจะทำอะไร
โอ้ยเปา
เอาละครับคิดว่าเราจะโดนกันไหมครับวันนี้
ดูดิ
ข้างบน นี่ครับมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ มันจะมันมันจะส่องไปทางพวกเราพอดี นี่ไงโชคเต็มเลยเนี่ยโชค
เอาเก็บได้ยัง โอ้ยเปากูบอกให้เก็บมะม่วงให้หน่อย
ลูก ไปไหนแล้วอ่ะ ครับผมก็
ตักมา
ครับผม
โอ้ยในดงก็เจียหน้าเอาอีก
มะม่วงของโรงเรียนทำไมเราจะเก็บเราจะเก็บไม่ได้ครับเราก็ต้องเก็บได้อะไรนะครับเพราะว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ เหยียบโต๊ะสูงสุดแล้วโอ้โหยังจะสูงเงยอีกเหรอ
แบบนั้นน่ะหล่น
มันจะหล่นนะเว้ย
ขึ้นอะไรกูไม่มีแรง
ครับผมก็ จะมาดูกันนะครับว่า วันนี้ เรามาขโมยมะม่วงของโรงเรียนนะครับ ทำไมของโรงเรียนเราจะกินไม่ได้นี่ไงเอาเนี้ยใกล้เลยชอบดูดิอันเนี้ยต่ำเนี่ย เนี่ยสองลูกเนี้ยน่ะ
ขอกิน
ลูกต่ำผมขอมากินของโรงเรียนนะครับ เพราะว่าของโรงเรียนทำไมเราจะกินไม่ได้นะเราต้องกินได้ดีแล้ว ตัวเนี้ยตรงเนี้ยใกล้กว่า แต่สองลูกเนี้ยใกล้กว่าเนี่ย
ของลูกเรียนหน้าเอาถึงละ
นี่นี่สองลูกเนี้ยใกล้ดูดิ ผมผม ผมไม่ได้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับผมแค่เป็นตากล้อง
อ๋อมันเป็นผู้สำรวจ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดจะเอาเรื่องก็อย่าเลยครับแค่มะม่วงจะเอาเรื่องกันก็ไม่ต้องอยู่แล้วครับโรงเรียน
เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้
ผมจ่ายตังค์แค่สิบบาท
คุยหน่อย
คุยกับกล้องอยู่คุยกับกล้องอยู่
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เกียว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  เอาเอาต้องไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โอ้ยเยอะจัดเลยว่ะ
ต้องตีเอา
เออตรงนี้เยอะจัด
เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่ครับกล้องดูครับดูฝั่งซ้าย
เด็ดเด็ด ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
โอ้สวยงามครับสวยงาม สนจัดเลยนะครับพวกเรา
เย็นหน้าลงน้ำ
เรียบเลย ว่าว่าเขาอยู่ข้างในนี้เลย เนี่ย ห้องมากูอะ ครับผมนี่ก็เป็นทีเล็กนะครับ มันมีชีวิตมายาวนานกว่าหลายร้อยพันปีนะครับ ดูเดียว โอ้โหเว้ย เดินมาดูขาดูขาดูที่ขาครับนี่คือท่าเดินของแรปเตอร์ที่ถูกต้อง ครับออกไปออกไปออกไปครับดูนะครับ
เนี่ย
แรปเตอร์
ดูนะครับคนดู
คนดูถ่ายทีเล็กกันครับคนดู
ไอ้โดนมึงอ่ะ เออโนมมึงสูงว่าโนมนี่มันทำเป็นนี่มึงมาทำดิ
ครับผมก็นะครับ วันนี้เสียงผมชัดขึ้นนะ เดี๋ยวผมถือไว้ดีกว่าเพราะว่า ถ่ายมันจะได้ไม่เกะกะนะครับ แป๊บนึงวัดดู
กูอ่ะ
ไอ้ที่เฟิร์สเสียงดัง ตอนนี้ครับเสียงดังตอนนี้อาจจะมีคนรู้ได้ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เราต้องแอบเห็นอยู่นะครับ เราเราดูจากมุมนี้ครับ เราอยู่ห่างไว้นะครับเพราะว่าจะได้ปลอดภัย
เอายืนตรงนี้เลย
จำหน้าไว้กันนะครับว่าใครเป็นคน
คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งแต่คนที่สอง
คนที่สองแสดงครับ
คนที่สามคือคนที่สองอยู่ครับ
สามคนสอง
อันนี้คือแกนนำ
ใช่
คนที่สี่เนี่ยครับผู้ร่วมคิดนะครับ
ฝั่งนู้นกำลัง
จะหาว่าเราขโมยของเรียนไหมครับตอนนี้ผมไม่รู้เรื่อง ไม่ได้มาดูเรื่องเลยเหรอ ช่วงพักช่วงพัก ช่วงพักดูนี่ก่อนครับ ช่วงพักครับผมก็ โอ้โห
สนามบาสกัน
ไปครับไป
นี่ตรงนี้ที่กูบอกอ่ะ ที่กูบอกเฮ้ยนี่ตรงนู้นน่ะ แถวนี้ที่กูบอกอ่ะ
นี่ไงนี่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  ที่มันจะมีดอกมันเนี่ยที่มันจะมีดอกเนี่ยเห็นปะ
เปาอยู่ไหนแล้ว
สองลูก ครับผมผมแค่บอกแนวทางครับผมไม่ได้ทำนะครับ ผมบอกแนวทางเฉยผมไม่ได้ทำนะครับ ปวดขี้ครับตอนเนี้ย ผมปวดปวดขี้มาก
ใส่ไม้ครับ
ได้ครับดูครับดูครับดูดูดูครับใครเป็นคนจริงครับดูไว้ดูไว้ดูไว้
ด้วยใครคนถือ
ดูครับดูครับไปเรียนทำงานเป็นทีมดูครับดูฝั่งนี้ครับ ดูดูดูฝ่ายรับครับดูฝ่ายรับฝ่ายรับ
ไปครับ
เดี๋ยวทำงานเป็นทีมครับทำงานเป็นทีม ไอ้สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์อะไรก็ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณคิดยังไงครับกับการที่มาเก็บต้นกล้วยที่โรงเรียนครับ
ผมรู้สึกดีนะครับโหลสัตว์แล้วจะด่าไปเช่น
ผมไม่รู้จะพูดไงดีครับ ตามนั้นแหละครับ ว่าจะมาทำภารกิจอันใหญ่หลวงมาแอบดู Hello what's up man Yes sir. บนหัวเนี่ยบนหัวเฮ้ยระวังเกี่ยว